สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมเชฟปูครับวันนี้ครับผมมาพร้อมกับเมนูสลัดฮะแต่ไม่ใช่สลัดธรรมดามันเป็นสลัดซีฟู้ดกับซอสเอเชียนมายองเนสครับผมโอ้ชื่อยาวสุดๆเลยนะฮะแต่กรรมวิธีการทำนั้นง่ายดายและหน้าตาสวยงามด้วยเดี๋ยวไปดูวัตถุดิบและส่วนผสมพร้อมๆกันและค่อยมาลงมือทำกันครับ เอาละครับคุณผู้ชมขั้นตอนแรกในการทำเมนูนี้นะฮะผมจะย่างเนื้อสัตว์สองชนิดก่อนนั่นก็คือหนึ่งกุ้งกุ้งนี่ดิบเลยแน่นอนแต่อันนี้ครับหอยแมงภู่นิวซีแลนด์อ่าหอยแมงภู่นิวซีแลนด์เนี่ยคือเขาจะมีความพิเศษตรงที่ตัวเขาอ่ะใหญ่นะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเอ่อคุณผู้ชมถ้าซื้อมาแล้วนะฮะไม่ต้องเอาไปต้มหรือไปลวกให้มันนานมากเพราะมันสุกอยู่แล้วมันสุกอยู่แล้วคุณผู้ชมแค่ปล่อยให้มันคลายความเย็นนะครับแล้วเอาน้ำร้อน ราดหน่อยใช้ได้แล้วถ้าไปลวกไปต้มนานๆมันจะเป็นไงมันจะเหนียวและนี่ คุณผู้ชมสังเกตดูดีๆอันนี้นะครับมันจะเป็นเหมือน ไส้ที่มีอยู่ข้างในของหอยแมงภู่อันนี้กินไม่ได้นะฮะต้องเด็ดออกก่อนอ่าแค่นั้นเองนอกนั้นไม่มีอะไรครับคุณผู้ชมผมตั้งกระทะให้ร้อนจัดใส่น้ำมันลงไปปั๊บ ผัดอย่างรวดเร็วไม่ให้มันสุกมากหลังจากนั้นผมใส่กุ้ง อ่าใส่กุ้งไปครับ กุ้งพอสุกก่อนแล้วก็ใส่หอยแมงภู่ไปฮะ หลังอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมระวังให้ดีเพราะผมกำลังใส่ไวน์ขาวลงไปใส่ไวน์ขาวแล้วเนี่ยไฟมันอาจจะลุกท่วมขึ้นมาได้กระเด็นโดนหน้าของเราได้นะฮะ ป๊าบ ไม่ลุก ไม่ลุกก็ดีแล้วแต่สิ่งที่จะบอกก็คือใส่ไวน์ขาวแล้วต้องรอให้เอ่อไวน์เนี่ยมันระเหยแอลกอฮอล์ไปก่อนเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะทำให้ไวน์มันเปรี้ยวไม่ใช่ว่าผัดเสร็จใส่ไวน์แล้วใส่ส่วนผสมอย่างอื่นต่อเลยไม่ได้ ครับผมสังเกตในกระทะนอกจากน้ำที่มีมาจากไวน์ก็ยังมีน้ำที่จะมาจากหอยแมงภู่ด้วย แค่นี้นะฮะ เดี๋ยวเราไป ดูวิธีการผสมพวก มายองเนส Asian style กันครับ อ่ะเมื่อกี้ทำในส่วนของซีฟู้ดเสร็จแล้วนะฮะมาดูในส่วนของขนมปังบ้าง ขนมปังผมใช้ขนมปังฝรั่งเศสนะครับผมแล้วผมก็หั่นเลย คือจริงๆแล้วมันอาจจะต้องมี มีดหั่นขนมปังนะครับผมแต่ว่าผมใช้วิธีแบบบ้านๆเลยคุณผู้ชมคือตากขนมปังให้มันแข็งก่อนแล้วก็ค่อยมาหั่นฉะนั้นมีดสุดแสนจะคมของผมก็สามารถจะหั่นขนมปังออกมาได้สวยงามแบบนี้อันนี้ไม่ได้คุยไม่ได้โม้ไม่ได้อะไรนะฮะแค่บอกให้ฟังเฉยๆว่ามีดผมคมจริงและดีจริงแค่นั้นเองนะฮะ จริงๆเราไม่ค่อยอยากจะโฆษณาเรื่องมีดหรอกแต่มันแพงไงก็เลยเออซื้อแพงหน่อยก็ดี <laughs> ล้อเล่นเอามาควักไส้ขนมปังออก พูดมากดึงเวลาคุณผู้ชมไปงั้นแหละ นะครับควักไส้ขนมปังออกแบบนี้ ที่เหลือเนี่ย ก็ไม่ได้ทิ้งเวลาอยู่ในร้านอาหงอาหารนะครับเราก็เอาไปตากแห้งแล้วบดกลายเป็นเกล็ดขนมปังได้นะครับคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าควักออกมาเสร็จเรียบร้อยมาทำเมนูนึงนะครับแล้วที่เหลือก็ทิ้งไปอย่างนี้เขาเรียกว่าทำสลึงพังบาทนะฮะของเราไม่เราใช้ได้เต็มบาทเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ควักแบบนี้นะครับ อ่ะเสร็จเรียบร้อยผมพักไว้ก่อน พักไว้ก่อนเศษนี้ผมก็เก็บนะครับไม่ทิ้ง ดูขั้นตอนถัดไปจะผสมแล้วนะฮะ ผม เอา สังเกตนะครับมันจะมีน้ำด้วยน้ำเนี่ยคือคือได้จากไวน์แล้วก็ตัวในส่วนของเอ่อเนื้อสัตว์ที่เป็นอาหารทะเลนะครับผมใส่ลงไปหมดเลย ใส่ไปแบบนี้เลยแหละ นะฮะหลังจากนั้นผมใส่หอมแดงครับ หอมแดงนี่ไม่ได้เอาไปผัดนะครับใส่ลงไปเลยเพื่อให้มันมี texture หน่อยนะฮะแล้วกลิ่นมันก็จะ ออกเป็นสไตล์เอเชียมากกว่าตอนที่ไปผัดแล้ว หลังจากนั้นผมเติมผงกะหรี่ครับ นี่ฮะตอนนี้เนี่ยสังเกตได้ว่ากลิ่นนี้จะมาแบบแนวเอเชียแล้วนะฮะ เติมผงกะหรี่ลงไป บางคนก็ใช้ขมิ้นผงขมิ้นก็ไม่ผิดนะครับ ตัวนี้เหล้ามิรินครับผม เหล้ามิรินก็จะเป็นแอลกอฮอล์ที่มีรสออกหวานๆหน่อยนะฮะ ซอสปรุงรสหรือซอสพวก ถั่วเหลืองนะฮะใส่ลงไป แบบนี้ เกลือต้องบอกก่อนว่าเกลือเนี่ยมีเอาไว้แต่งรสนะครับผมถ้าเกิดมันเค็มแล้วด้วยซอสก็ไม่ต้องใส่ ผมขอชิมหน่อยดีกว่า เพื่อให้แน่ใจ อร่อยมากคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อ เฮ้ยใส่แค่นี้เองอร่อยแล้วหรอ มีพรสวรรค์น่ะคือไม่รู้จะพูดว่ายังไงคุณผู้ชมก็ตักมายองเนสใส่ลงไปเลย อืม ไม่กินนี่ถือว่าพลาดอ่ะบอกตรงคลุกเคล้าให้เข้ากัน เฮ้ยคลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้นะฮะ อืม ปั๊บ ชิมรส perfect เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยครับ เอาละครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนี้เราก็จะมาเริ่มประกอบเจ้าตัวสลัดซีฟู้ดเอเชียนมายองเนสกันเลย นี่ครับผักสลัดอะไรก็ได้ที่คุณผู้ชมชอบนะฮะใส่ลงไปอย่างผมนี่ก็อาจจะชอบพวก rocket เป็นพิเศษแต่วันนี้ rocket มันไม่มี <laughs> ผมก็มีอะไรผมก็หยิบหยิบใส่ลงไปนะฮะ มีพวก ผักสามสีพริกสามสีนะฮะดูให้มันสวยงามแบบนี้ปั๊บ เสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็จะเอาเจ้าตัวขนมปังที่ตัดเอาไว้นะฮะ แล้วก็ใส่ไส้ลงไปข้างในครับผม เดี๋ยวผมเลื่อนมาใกล้ๆหน่อยนะฮะเดี๋ยวมันหก ปั๊บ นี่ ใส่ไส้ลงไปแบบนี้ อืม ใส่แบบเยอะๆเน้นๆไม่หวงกันเลยนะฮะ อ่า เสร็จเรียบร้อยหันไปหาคุณผู้ชมและแซลมอนครับผมก็จะแต่งด้านบนเพื่อเพิ่มให้มันมีสีสันที่สวยงามครับ ลักษณะอาหารประเภทนี้นะครับก็เหมาะกับร้านเล็กๆนะครับร้านกาแฟเล็กๆที่อยากจะมี พวกของคาวเสิร์ฟบ้าง นะครับผมก็คิดว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว ปักผักชีลาวไปนิดหน่อย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับสลัดซีฟู้ดเอเชียนมายองเนสของผมนะฮะแน่นอนที่สุดส่วนผสมอย่างละเอียดและก็สูตรนะครับคุณผู้ชมสามารถจะติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ food travel dot ที วี สำหรับวันนี้ผมเชฟปูลาไปก่อนครับสวัสดีครับ